สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง การหารที่ตัวหารมีหนึ่งหลัก และการหารสั้น หลังจากที่ได้เรียนรู้วิธีการหารยาวมาแล้ว วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการหารสั้น ว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกับการหารยาวอย่างไร ไปเรียนรู้พร้อมกับสนุกคิดคณิตศาสตร์ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนขาวันนี้นะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูจะขออนุญาต สอนในเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วอยู่เรื่องหนึ่งตอนสมัยป สาม ใครพอเดาได้ว่าเรื่องอะไรเอ่ย การหาร การหารมักจะมาต่อจากเรื่องของการคูณ เพราะฉะนั้นในวันนี้ในการเรียนการหารกับครูวันนี้นักเรียนจะต้องใช้ความรู้จากเรื่องของการคูณนะคะมาเป็นตัวช่วยในการหาคำตอบการหารในวันนี้นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเลยครูบอกว่าวันนี้ครูไปเก็บดอกไม้มาให้นักเรียนทั้งหมด ไม่รู้นะกี่ดอกนักเรียนนับเอาเอง กี่ดอกเอ่ย สิบสองดอกเก่งมากนะคะสิบสองดอก ครูจะวงล้อมรอบดอกไม้แทนหนึ่งตะกร้า ตะกร้าที่สองนะคะ นักเรียนคะ จากแค่แผนภาพแค่นี้ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การหารได้ใครจะอาสาช่วยครูในการเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารจากแผนภาพนี้เอ่อขอ น้ำหวานอ่ะน้ำหวานเชิญค่ะหนึ่งอีกคนนึงอ่ะขอพีค่ะพีเชิญ เดี๋ยวพีนั่งก่อนก็ได้พีรอให้น้ำหวานเขียนก่อนจะได้ไม่ซ้ำกัน เพราะว่าพีจะต้องเขียนอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับน้ำหวานใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวรอน้ำหวาน น้ำหวานเขียนว่าสิบสองหารด้วย หารด้วยสองเท่ากับหกพีสิ่งที่พีคิดซ้ำกับน้ำหวานไหมคะไม่ซ้ำเชิญค่ะ ดูนะคะว่าคุณพีเขียนถูกไหม สิบสองหารด้วย หกคุณพีเขียนว่าอะไร หารด้วยหกเท่ากับ
สอง
สองนักเรียนขาทั้งขอบคุณค่ะทั้งของคุณน้ำหวานแล้วก็คุณพี ผิดไหมคะ
ไม่
มีของใครผิดไหมคะ อ้าวแต่ทำไมเขาเขียนไม่เหมือนกันล่ะ แปลว่าต้องมีของใครคนใดคนหนึ่งผิดหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ทำไมถึงไม่อะช่วยอธิบายพร้อมกันช่วยอ่ามีน้ำหวานบอกว่าก็เขียนได้สองแบบทำไมอ่ะอ่ะช่วยกันอธิบายค่ะสิบสองหารด้วยสองเท่ากับหกนักเรียนขาสิบสองเป็นจำนวนของ
ดอก
ดอกไม้ทั้งหมดส่วนสองนี้เป็น
สอง
เป็นจำนวนกลุ่มนะคะสิบสองหารด้วยสองเท่ากับหกหมายความว่ามีดอกไม้อยู่
สมาชิกใน
สอง
สิบสองดอกแบ่งออกเป็น
สอง
สองกลุ่มได้ดอกไม้กลุ่มละ
หก
หกดอกเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เป็นจำนวนกลุ่มหรือสมาชิก
สมาชิ
สมาชิก
ก
ของน้ำหวานก็ถูกมาดูของพีค่ะสิบสองหารด้วยหกเท่ากับสองหมายความว่ามีดอกไม้ทั้งหมด
สิบสองดอกหารด้วยหกมีหกสมาชิก
แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ หกดอกจะได้ดอกไม้ทั้งหมด
สอง
สองกลุ่มเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เป็น
สอง
เป็นสอง สองนี่เป็นกลุ่มหรือเป็นสมาชิกคะ เป็นกลุ่มน่ารักมากนักเรียนคะทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่นักเรียนคิดเนี่ยไม่ว่าจะหกหรือสองเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ตัวตอบ
ตรวจคำตอบนักเรียนคะเรากำลังเรียนเรื่องการหารการตรวจคำตอบของเราจะต้องใช้ความรู้จากเรื่องการ ยอดเยี่ยมมากการคูณนะคะเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณในการตรวจคำตอบ ทวนสั้นๆนะคะความสัมพันธ์ ของ การคูณนักเรียนดีมากค่ะแปลว่ายังจำได้อะคูณอย่างไรตรวจคำตอบอย่างไร ติ๊กตอก
หกคูณสอง
เอาผลหารไป
คูณหกคูณหก
สองคูณหกมีบางคนบอกว่าหกคูณสองทั้งสองอย่างไม่ผิดค่ะเราจะนำผลหารไปคูณกับ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ตัวหารดีมากตัวแรกเราเรียกว่าตัว ตัวตั้งตัวที่สองเราเรียกว่าตัวหารแล้วถ้าคำตอบเราเรียกว่า ผลหารนักเรียนน่ารักมากค่ะเราจะเอาผลหารไปคูณกับ
ตัว
ตัวหารคำตอบที่ได้จะต้องเท่ากับ
ตัวตั้ง
ตัวตั้งสิบสองอ่ะดูค่ะ นักเรียนบอกว่าเอาหกคูณด้วยสองคูณสองเท่ากับสิบสอง
สอง
ถูกไหมคะถูกหก หนึ่ง หก หก สอง
สิบ
สิบสองมาดูของ P บ้างนะคะสองคูณหกเท่ากับ
สิบสอง
สิบสองแค่นี้เองจำได้ไหมคะยากไหมคะยากไหมคะอ่ะไม่ยากเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนบ้างแทนที่จะติด รูปภาพนะคะเป็นติดโจทย์แล้วให้นักเรียนออกมาติดดอกไม้แทนครูนักเรียนทำได้ไหมคะได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะคะ อ่ะนักเรียนคะเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปแล้วหนึ่งตัวอย่างนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างแต่ครูจะเปลี่ยนละครูไม่ติดดอกไม้เป็นหน้าที่ของนักเรียนให้นักเรียนเป็นคนแบ่งดอกไม้ให้ครูนะคะโดยครูจะติดโจทย์ให้ พิจารณาโจทย์อย่างว่องไว นะคะแล้วขอตัวแทนนักเรียนออกมาแบ่งดอกไม้ให้มันได้ตามประโยคสัญลักษณ์เนี่ยได้ไหมคะ
ได้
ได้อ่ะใครจะออก เอ่อขอไม่ซ้ำคนเดิมได้ไหมคะคุณกันอยากออกไหมคะอ่ะคุณกันเชิญค่ะคุณกันตัวสูงอีกคนหนึ่งผู้หญิง ขอผู้หญิงคุณ
มุกมุก
มุกอ่ะมุกเชิญค่ะมุก
เสื้อส้มเหมือนกันเลย
หยิบไปคนละสิบสองดอกค่ะแบ่งกันแบ่งกันกับมุก นะคะอ่ะกันได้มาแล้ว กันกับมุกจะตกลงตกลงกันก่อนไหมคะว่าใครจะแบ่งแบบไหน ไม่ค่ะมีเพื่อนตอบแทนว่าไม่ค่ะ เรามั่นใจว่าเราจะไม่เหมือนกัน มุกมีการยกย้ายเพราะคิดว่าน่าจะเหมือนกับของกัน อันนั้นก็ได้ค่ะกัน การจัดการแบ่งแล้วค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่
กลุ่มที่สองมุกอย่าซ้ำกันนะคะ อ่ะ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 
ดอกไม้อยากเหลือดอกไม้ฉับ
ดอกไม้ช้ำค่ะเพื่อนบอกดอกไม้ช้ำ
เดี๋ยวเหมือนพี่
โอเค โอ้ถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนกันค่ะ นะคะ ค่ะอ่ะนักเรียนค่ะมาดูมาดูแผนภาพอันแรกนะคะ การบอกว่าการมีดอกไม้ทั้งหมดสิบสองดอกแบ่งเป็นกลุ่มทั้งหมดกี่กลุ่ม
สาม
สามกลุ่มได้กลุ่มละ
สี่
สี่ดอกครูถามว่าผิดไหมคะ
ไม่
ไม่ผิดนะคะสามารถอิงไปถึงประโยคสัญลักษณ์นี้ได้ไหม
ได้
ได้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะของคุณกันก็ถูกต้องของคุณกันเนี่ยคำอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิกไปเป็นตัวไปเป็นตัวไปเป็นสี่เนี่ยคือตัว
ตัว
ตัวหารส่วนของมุกนะคะของมุกถูกไหมคะนักเรียน
ถูก
ถูกของมุกเนี่ยไม่เหมือนกับของกันตรงที่ว่าแบ่งเป็นทั้งหมดกี่กลุ่ม
สี่
สี่กลุ่มกลุ่มละ
สาม
สามดอกอันนี้สามดอกเนี่ยนะคะที่เป็นจำนวนสมาชิกมามาเป็นอะไรเลย
คำตอบ
คำตอบของประโยคสัญลักษณ์นี้เก่งมากค่ะถูกต้องนะคะ เวลานักเรียนจะหาผลหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งเท่าไรก็ตามหรือว่าตัวหารเท่าไรก็ตามเนี่ยนักเรียนมักจะใช้วิธีการคิดอย่างไร
หารยาวครับ
หารยาวพี่บอกหารยาวมีคนไม่ใช่หารยาวไหมคะ มีไหมคะ มีคนบอกว่าหารสั้นเอ๊ะเพื่อนบางคนครูเชื่อว่าไม่ได้ยินนะหมายถึงว่าไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนหารสั้นหารยาวหารสั้นมีอีกไหมคะ คิดยังไงเลิฟคิดยังไง
คิดในใจ
คิดในใจยอดเยี่ยมคิดในใจมีอีก คิดอย่างไร ใช้เครื่องคิดเลขใช่บางทีเราก็ใช้เครื่องคิดเลขได้ถามว่าผิดไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ผิดเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่เรากำลังเรียนเราจะได้รู้ว่าคำที่มาของคำตอบนะเขาคิดอย่างไรอ่ะนักเรียนคะขึ้นเลยนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบสามหารด้วยสามนักเรียนจะประมาณเจ็ดร้อยอยู่ที่เท่าไหร่
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยมีคนประมาณมากกว่าเจ็ดร้อยไหม เจ็ดร้อยมีคนให้น้อยกว่าเจ็ดร้อยไหม มีไหมคะมีให้เท่าไหร่คะ ห้าร้อยนักเรียนว่าห้าร้อยน้อยไปไหมคะ
น้อยไป
ระหว่างเจ็ดร้อยกับห้าร้อยอะไรใกล้เคียงกับเจ็ดร้อยยี่สิบสามมากกว่ากัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยก็ได้ห้าร้อยก็ประมาณได้ ประมาณได้แต่แค่มัน
ไก่
มันน้อยไปมันไกลใช่ค่ะมันไกลเกินไปอ่ะนักเรียนบอกว่านักเรียนประมาณไว้ที่
เจ็ดร้อยประมาณ
เดี๋ยวนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยเนี่ย อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบสามเนี่ยให้อยู่ที่เจ็ดร้อยนักเรียนขาถ้าสมมตินักเรียนประมาณตรงนี้เป็นเจ็ดร้อย หารด้วยสามนักเรียนคิดว่าคำตอบควรจะอยู่ ที่เท่าไหร่คำตอบควรจะเป็นอะไร มีเพื่อนบอกสองร้อยทำไมสองร้อยเพราะ ท่องแม่สูตรคูณซิ ครูบอกว่าอ่ะเมื่อกี้โยโย่ตอบสองร้อย สองร้อยคูณสามเท่ากับ
หกร้อย
หกร้อย สามคูณสองได้ หก หกร้อยนักเรียนคิดว่าสองร้อยเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม ไม่ไม่ใช่แน่นอนเพราะตัวตั้งเราใช่หกร้อยไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่อะถ้าไม่ใช่สองร้อยก็เป็นอะไรได้สามร้อยอ่ะมีเพื่อนบอกสามร้อย สมมุติว่าจริงๆอันนี้เราคิดในใจนะเนี่ยแต่แค่มันออกมาอยู่บนกระดานสามร้อยคูณสามเท่ากับ
เก้า
เก้าร้อยนักเรียนขาแปลว่า
ไป
โอ้ แค่นี้ก็รู้เลยแปลว่าคำตอบของนักเรียนจะต้องมากกว่า
สอง
สองร้อยแต่แต่
น้อยกว่าสามร้อย
แต่น้อยกว่าสามร้อยถ้านักเรียนตอบน้อยกว่าสองร้อยปุ๊บแปลว่า ผิดทำไมได้ทันที
อ๋อ มันน้อยเกิน
มันน้อยเกินไปทำไมทำทำไมได้เลยคิดใหม่แต่ถ้าเกิน สามร้อยก็แปลว่า
มันมาก
ก็มากเกินไปก็ผิดอีกเพราะฉะนั้นคำตอบเราต้องอยู่ที่ระหว่าง
ระหว่างสองร้อยกับ
ประมาณสองร้อยแต่ ไม่เกิน
สามร้อย
ขอหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งออกนะคะ แต่ไม่เกินสามร้อยค่ะขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์คำตอบด้วยวิธีการหารยาวที่นักเรียนถนัดนั่นแหละหนึ่งคนค่ะใครจะออกมาแสดงวิธีการหารยาวนะคะของเจ็ดร้อยยี่สิบสามหารด้วยสาม ขออนุญาตเลือกคนไม่ซ้ำเดิมได้ไหมคะได้ไหมคะเพื่อนจะได้ไม่หลับนะคะอ่ะโยโย่เชิญค่ะ นักเรียนดูนะคะว่าเพื่อนมีวิธีการคิดอย่างไร
เจ็ดร้อย
โยโย่จะพูดไปด้วยก็ได้นะว่าโยโย่คิดอย่างไร เจ็ดร้อยยี่สิบสามหารด้วยสามโยโย่ต้องเขย่งเลยนะคะเนี่ย
เราจะเอาสูง
สูงไหมคะ
สูง
สูง ไม่ต้องขย่งโยโย่ไม่พูดอะไรเลยเห็นไหม นักเรียนนักเรียนดูนะว่าโยโย่มีแบบจุดผิดนิดนึงหรือเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวให้คะแนนพิเศษดูนะคะจากสิ่งที่คุณโยโย่คิดเนี่ย นักเรียนคิดว่าหลักการหารยาวมันน่าจะเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวครูจะพูดถึงเรื่องต่อไป
ถูก
ถูกไหมคะเนี่ย
ถูกค่ะ
แน่ใจเหรอ
แต่ฉันไม่มีเศษเลย
แน่ใจ โอเคยอดเยี่ยมมากค่ะสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะเป็นคำตอบปรบมือให้กับโยโย่ค่ะ นะคะอ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบสามหารด้วยสามวิธีการหารยาวเราจะหารโดยการนำสาม
สาม
สามนี่เรียกว่าตัว
ตัว
ตัวหารเราจะนำตัวหารไปหารกับตัวตั้งทีละหลักนะคะนักเรียนคะเมื่อนักเรียนหารในหลักใดคำตอบก็จะต้องอยู่ในหลักนั้นใช่ไหมคะเช่นนักเรียนบอกว่าเอาสามใช่ไหมโยโย่โยโย่เอาสามไปหารเจ็ดในหลัก
ร้อย
ร้อยนักเรียนดูคำตอบของโยโย่อยู่ที่หลักอะไร
สองหก
ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมคะก็ตรงกันกับในหลักในหลักร้อยถูกไหมคะถูกอ้าวนำสามไปหารเจ็ดในหลักร้อยได้สองร้อยนะคะสองร้อยคูณสามได้
หก
หกร้อยนักเรียนคะมันมีแค่หกอะแต่จริงๆแล้วมันคือหกอะไร
หก
หกร้อย ครูเขียนแบบนี้ผิดไหม ไม่ผิดโยโย่ไม่เขียนผิดไหม
ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดเพราะว่าหกมันอยู่ในหลักอะไรอยู่แล้ว
ร้อย
ในหลักร้อยมันก็มีค่าเป็นเท่าไหร่อยู่แล้ว
หก
หกร้อยนะคะอ่ะหกร้อยเจ็ดร้อยลบหกร้อย
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งร้อยนักเรียนค่ะหนึ่งร้อย ทีนี้หารต่อไม่ได้แล้วทำอย่างไรต่อ
ดึงเลขสอง ดึงเลขสอง
อ่า ก่อนที่นักเรียนจะดึงเลขสองจริงๆแล้วเราเอาหนึ่งร้อยนี้ไปรวมกับยี่สิบดีมากค่ะเมื่อหนึ่งร้อยไปอยู่ในหลักสิบเราก็จะต้องไม่เรียกเขาว่าสิบเราจะเรียกเขาว่า
ยี่สิบยี่สิบ หนึ่งร้อย
สมมุติครูใส่อย่างเงี้ยอะเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยดูแค่สองตัวนี้เป็นอะไร
สิบสอง
สิบสองอะไร สิบสองอะไร
สิบสอง
อยู่ในหลักอะไร
สิบ
สิบสอง สิบใช่อยู่ในหลักสิบเราเลยเรียกว่า
สิบสองสิบ
สิบสอง สิบนะคะก็กลายเป็นสิบสอง สิบ นำสามไปหารกับสิบสอง สิบได้
สี่
ได้สี่ สี่อะไรคะ
สี่
สี่สิบนักเรียนต้องตอบว่าสี่สิบเพราะว่าสี่มันอยู่ในหลัก
สี
สิบใช่ไหมคะสี่สิบคูณสามได้
สิบสอง
สิบสองหรือเปล่าจริงๆเป็นสิบสองหรือเปล่า สิบสอง สิบพีตอบถูกต้องว่าสิบสอง สิบแต่จริงๆแล้วสิบสอง สิบก็คืออะไรพูดให้เข้าใจกว่าเดิมคือ เก่งมากอะไรคะ
ยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้ใช่ไหมจริงๆมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะถูกต้องหนึ่งร้อยยี่สิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบได้ อ่าพอดีเลยทีนี้ทำอย่างไรล่ะ
ดึงเลขสามลงมา
อ่าตอนที่นักเรียนดึงเลขสามลงมาเนี่ยจริงๆสามมันนำไปหารไม่ได้ละนะคะเราเอาศูนย์ สิบไปรวมกับ
สาม
สาม ศูนย์ สิบบวกสามได้
สาม
ศูนย์ สิบบวกสามได้
สาม
ก็ได้สามเหมือนเดิมก็ได้สามเหมือนเดิมนำสามไปหารสามในหลักหน่วยได้
หนึ่ง
ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้
สาม
สามข้อนี้สรุปแล้วมีเศษไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีลงตัวพอดีถูกไหมคะถูกวิธีการนี้เราเรียกว่าวิธีการ
หาร
หารยาวอ่ะดังนั้น เจ็ดร้อยยี่สิบสามหารด้วยสามเท่ากับสองร้อยสี่สิบเอ็ดคำตอบที่เราคิดเนี่ยผลหารที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเราต้องทำอย่างไร
ตัวคำตอบ
ตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบ อ่ะนักเรียนรู้แล้วว่าถ้านักว่าไงคะคุณกัน
แล้วเลขเลขศูนย์อะ
ทำไมคะ
ไม่มีตัวลบ
ทำไมข้างบนอ๋อทำไมข้างบนไม่มีแล้วทำไมตรงนี้มีครูลืมลบออก ได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะทีนี้กลับมาที่ตรวจคำตอบของเรานักเรียนคะเราจะตรวจคำตอบได้โดยการนำ
คูณ
ใช้การคูณโดยการนำ
ตัวหาร
ตัวหารตัวหารในที่นี้คือ
คำตอบ
อ่ะตัวหารในที่นี้คือ
สา
สามคูณกับ
ม คำตอบ
คำตอบคือ
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
นักเรียนค่ะครูคงไม่ต้องตั้งคูณให้นักเรียนแล้วคูณในแนวนอนเลยค่ะสาม หนึ่ง
สาม
คูณให้หน่อยได้เท่าไหร่เอ่ย
สามหนึ่งสาม
สาม หนึ่ง สาม สาม สี่
สอ
สิบสอง
ง
สาม สอง หกทดอีกหนึ่งเป็น
เจ็ด
ถูกไหมคะ
ถูก
ถูกค่ะครูเก่งหรือว่าโยโย่เก่งคะ
โยโย่
โอ้โยโย่เก่งปรบมือให้โยโย่อีกครั้งค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมสุดท้ายจะลองให้เล่นเกมเล็กๆแต่เป็นเกมที่ใช้ความรู้เรื่องที่เรากำลังเรียนนะคะอ่านักเรียนคะฟังให้ดีว่าครูจะให้ทำอะไรขออนุญาตลบก่อนเดี๋ยวนักเรียนงงอันนี้เป็นสิ่งที่เราทดไว้ นับก่อนนะครูจะติดโจทย์อย่าลืมนะคะครูจะติดเพียงแค่ทีละหนึ่งโจทย์เท่านั้นใครคิดเสร็จก่อนให้ชูมือบอกครู แต่ทุกคนจะต้องคิดก็คือต่างคนต่างคิดลงในสมุดของตัวเองเข้าใจไหมคะกลุ่มไหนที่มีคะแนนมากที่สุดเดี๋ยวได้รับของรางวัลไทยชั่วโมงไปพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะโจทย์ในนี้นะคะจะมีทั้งแบบมีเศษแล้วก็ไม่มีเศษไม่รู้แหละนักเรียนเป็นคนเลือกเองอ่ะใครจะเลือกคนแรก ใครจะเลือกแค่เลือกเองอ่ะให้พีเดี๋ยวนะโยโย่รอบต่อไปเพื่อนบอกให้พีพี่เลือกหนึ่งใบ คิดในสมุดของตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูแอบดูก่อนหนึ่งสองสาม ยังไม่ทันคิดเลย อ๋อเปล่าเปล่า
หารสั้นนะครับ
หารสั้นค่ะนักเรียนเขียนไปเลยค่ะครูต้องการแค่คำตอบแค่นั้นเองตอนนี้โดยใช้วิธีการหารสั้น มีใครได้คำตอบแล้วบ้างคะโอ้เยอะแยะเลยเดี๋ยวนะครูเห็นพีชูก่อนพีตอบว่า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนอื่นที่ชูค่ะเมื่อกี้ตอบเหมือนกันไหมคะ
เจ็ดสิบห้า
คนอื่นๆค่ะตอบเหมือนกันไหมคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเฉลยเลยนะคะครูไม่ทวนฮะคำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถูกต้องค่ะอ่ะกลุ่มคุณพีเก็บไปก่อนหนึ่งแต้มคนที่สองโยโย่ชูไว้รอแล้ว ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้คะแนนเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ อ่ะ โจทย์ต่อไปพร้อมเตรียมดินสอให้ดีหนึ่งใครได้แล้วชูมือเลยนะคะสองสาม
ห้า
ดูก็รู้แล้วว่าข้อนี้มีเศษหรือไม่มีเศษ มีใครได้คำตอบแล้วบ้างคะโอ้โยโย่ชูไว้ที่สุดโยโย่ค่ะขอคำตอบของห้าร้อยสิบเจ็ดหารด้วยห้าเท่ากับ
หนึ่งร้อยสามเศษสองครับ
คนอื่นค่ะถูกหรือผิดได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสาม
หนึ่งร้อยสามเศษสองคนอื่นค่ะมีใครผิดไปจากโยโย่กับพีไหมคะมีไหมคะเฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือหนึ่งร้อยสามเศษสองถูกต้องค่ะเป็นคะแนนของกลุ่มที่ สองข้อต่อไปค่ะรอบนี้นักเรียนต้องคิดได้เร็วขึ้นแน่นอนเพราะว่าคิดมาตั้งสองข้อแล้วให้เวลาแค่ สิบวิ ฮะหนึ่งสองสาม ใครได้คำตอบค่ะ คุณอะไรนะ น้ำหวานน้ำหวานได้
หกสิบเอ็ดเศษหนึ่ง
หกสิบเอ็ดเศษหนึ่งคนอื่นค่ะครูเฉลยเลยนะคะหกสิบเอ็ดเศษหนึ่งถูกต้องค่ะ คุณน้ำหวานกลุ่มที่ กลุ่มที่หนึ่ง และข้อสุดท้ายอ่ะมีเพื่อนอยากจับค่ะอ่ะจับหน่อยอ่ะมอบให้ครูขอบคุณค่ะ โจทย์ข้อสุดท้ายคือหนึ่งสอง สาม พี่มีหารสั้นพีตอบ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่มีค่ะต้องตอบว่าหนึ่งร้อย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะคุณได้เท่ากันไหมได้เท่ากันไหมคะได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดได้ไหมคะ ได้ไหมคะมุกได้เท่ากันไหมได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดโยโย่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต่แต่ได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดดีมากแต่ในที่นี้ขออนุญาตให้คุณพีเพราะ เพราะอะไรไข่มุก
มีมีหารสั้นก่อน
เพราะว่าคุณพีมีวิธีการหารสั้นที่ครูต้องการนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนเป็นเอกฉันท์ค่ะคือกลุ่มที่หนึ่ง สามแต้มอ่ะโอเคใคร มีใครไม่เข้าใจ เยี่ยมมากยอดเยี่ยมสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะหลักการหารสั้นเรามีวิธีการหารอย่างไรเนี่ยยังไม่ได้ลบเลย มีวิธีการอย่างไร อีกรอบหนึ่งครูเคยพูดไปแล้วรอบแรก เราจะนำตัว
ตัวหาร
ตัวหารไปหาร
กับตัว
กับตัวตั้งทีละ
หลัก
ทีละหลักจากจากไหนจากไหนไปไหน
จากหลักหลักทางซ้ายมือไปขวามือ
อ่ะจากหลักทางซ้ายมือไปยังทางขวามือทีละหลักไปเรื่อยๆใช่ไหมคะใช่เมื่อเราหารในหลักไหนเราก็ใส่คำตอบให้
ตรงหลัก
ให้ตรงหลักเก่งมากค่ะใส่คำตอบให้ตรงหลักถ้าหลักนั้นมันน้อยกว่าตัวหารเราก็ใส่เลข
ศูนย์
ใส่เลขศูนย์เพื่อยึดหลักไว้คำตอบมีเศษได้ไหมคะ
มีได้
มีได้ไม่มีเศษได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่มีเศษเสมอหรือต้องมีเศษเสมออ่ะวันนี้พอเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคาบต่อไปหัวหน้าเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะคุณครู